สวัสดีนะครับ วันนี้เรากลับมาทำรีวิว การปรับเซตนะครับ เกจ CAG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของการปรับค่าเตือนนะครับ ตัวเกจ CAG นะครับ เช่นวัด boost วัดโวลต์ speed นะครับ วัดรอบนะครับ หรือค่าต่างๆที่ตัว CAG สามารถตั้งเตือนได้นะครับ ซึ่งวันซึ่งในคลิปวันนี้นะครับ จะเป็นการตั้งผ่านตัวรีโมทนะครับผมสำหรับรถลูกค้าที่ไม่ได้มีตัวจอ standalone นะครับ ก็สามารถนะครับใช้ตัวรีโมทของ CAG ชุดนี้เนี่ยเป็นตัวปรับได้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ การปรับเนี่ยก็คือที่รีโมทนะครับ ให้เราเลื่อนปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ จากตำแหน่งเรียวเนี่ยให้มาอยู่ที่ตำแหน่งเซตนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ ล่างสุดอ่านะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือมากดที่ปุ่มตัวนี้ ปุ่มซ้ายมือปุ่ม Record ตัวนี้นะครับอ่านะครับ สังเกตว่าพอเรากดนะครับ ตัวเกจมันจะมืดลงนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าเป็นตัวเกจตัวไหนที่เราตั้งค่าได้เนี่ย มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เกจสว่างนะครับ แล้วก็มีตัวไฟสีแดงกระพริบ แล้วก็เราก็สามารถปรับขึ้นลงนะครับ ที่ที่ที่ตัวรีโมทนะครับ มันก็จะปรับค่าที่เราต้องการได้นะครับ อย่างเช่นมาปรับ boost ตัวนี้นะครับอ่าผมต้องการปรับที่ สามสิบอ่าประมาณนี้สเกลนี้อ่าที่ผมต้องการนะครับ ปรับเสร็จปุ๊บเรากดออกเลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โวลต์เห็นไหมครับเราสามารถปรับขึ้นลงได้อ่าตามที่เราต้องการนะครับนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ปรับเรียบร้อยนะครับ ให้เราปรับสไลด์ตัวปุ่มด้านข้างเนี่ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่เรียวอ่าแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับผม